ผู้สื่อข่าวเดินทางไปสำรวจบรรยากาศบริเวณด่านชายแดนถาวรบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดหลังจากรัฐบาลได้ประกาศให้มีการเปิดด่านพรมแดนถาวรทำให้การตลาดการค้าชายแดนบ้านหาดเล็กเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งและในวันนี้เป็นวันหยุดมีชาวกัมพูชาเดินทางเข้ามากันเป็นจำนวนมากเพื่อเข้ามาจับจ่ายใช้สอยทำให้บรรยากาศคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นต้นมาบวกกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มผ่อนคลายตามลำดับทำให้ชาวกัมพูชากล้าที่จะเดินทางเข้ามาซื้อของใช้กลับไปยังประเทศกันเป็นจำนวนมาก โดยตอนเช้าจะเข้ามาซื้อข้าวของเครื่องใช้ หลังจากซื้อเสร็จก็จะเดินทางกลับทันที สถานการณ์โควิดเริ่มผ่อนคลาย เปิดด่านชายแดนพ่อค้าแม่ค้าเริ่มนำสินค้ามาจำหน่าย เริ่มเปิดร้านต้อนรับชาวกัมพูชากันอย่างคึกคักอีกครั้ง ทำให้พ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ตำบลหาดเล็กต่างดีใจที่ได้กลับมาเปิดร้านค้าขายของกันอีกครั้ง หลังจากที่ปิดร้านไปนานกว่าสองปีนางวิยดาสวง รองประธานอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดตราดได้กล่าวว่าช่วงนี้รู้สึกปลาบปลื้มเป็นอย่างมากที่ทางรัฐบาลมีนโยบายช่วยกันผลักดันให้มีการขยายหน้าด่านและมีการพัฒนาหน้าด่านให้ดีขึ้นวันนี้ได้มีชาวกัมพูชาหลั่งไหลเดินทางเข้ามาจับจ่ายใช้สอยกันเป็นจำนวนมากจึงอยากให้ทางรัฐบาลนั้นช่วยกันผ่อนคลายขยายการท่องเที่ยวสู่อำเภอคลองใหญ่และจังหวัดตราดให้เหมือนเดิมโดยเร็วเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจตามแนวชายแดนต่อไป
ประชาชนที่มีการ เอ็ม โอ ยู ระหว่างอำเภอคลองใหญ่ กับจังหวัดเกาะกงเพื่อให้คนกัมพูชาเข้ามาโดยโดยโดยความสะดวกมาซื้อของจับจ่ายใช้สอยในบริเวณ ด่านเขตด่านฮะแล้วก็มาแป๊บเดียวมาซื้อของเสร็จก็กลับฮะวันนี้ก็คึกคักจะมีประชาชนชาวกัมพูชาเข้ามาเที่ยวครับก็วันนี้วันเสาร์ก็เป็นวันที่พักผ่อนของของประชาชนชาวกัมพูชาก็ได้แวะเวียนมาดูชายแดนระหว่าง จังหวัดตราดกับจังหวัดเกาะกงทำให้มีการ ค้าขายทำให้มีการเพิ่ม เรียกมูลค่าในในทางเศรษฐกิจของการควบคุมโรคก็จะ เหมือนปกติ จะยังยังเข้มงวดอยู่คือมีการคัดกรองมีการวัดอุณหภูมิมีการ ให้ดูแลเรื่องของสุขภาพมีการใส่แมส ยังเหมือนเดิมครับแล้วก็มีการตรวจวัคซีน เราก็ข้อกำหนดของสบคใหญ่ในเรื่องของวัคซีนเป็นตัวที่ กำหนดว่าต้องต้องได้มาตรฐานสองเข็มขึ้นทุกคนที่ผ่านมาครับ